สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเที่ยวอุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาครับผม อุโมงค์แห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ใช้กำลังคนขุดทั้งนั้นเลยนะครับ ใช้เวลาขุดถึง สอง ปีเลยทีเดียว นับจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็ผ่านมาแล้ว ห้าสิบ ปีนะครับผม อุโมงค์แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นฐานปฏิบัติการของกลุ่มคอมมิวนิสต์นะครับ ซึ่งเขาก็ได้ต่อสู้กับรัฐบาลไทยอยู่ในขณะนั้นนะครับผม ความยาวในอุโมงค์ยาวประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับทุกคน มีทางเข้าออกถึง สิบหก ช่องทางเลยนะครับ และสามารถบรรจุคนได้ถึง สองร้อย คนเลยทีเดียวนะครับทุกคน ภายในอุโมงค์จะมีห้องต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นห้องโทรเลข ห้องพยาบาล ห้องผ่าตัด ห้องครัว ห้องประชุม หรือแม้กระทั่งห้องของผู้นำก็อยู่ในนี้เช่นเดียวกันครับผม และก็ยังมีสนามสำหรับฝึกซ้อมมอเตอร์ไซค์ สนามซ้อมยิงปืน ก็อยู่ในนี้เช่นเดียวกันครับทุกคน จนกระทั่งมาถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบ กลุ่มคอมมิวนิสต์ก็เลยประกาศยุติการต่อสู้กับรัฐบาลไทย หลังจากนั้นก็ร่วมกันพัฒนาเพื่อสร้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ชอบท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์แบบนี้นะครับ ที่นี่ผมแนะนำเลยนะครับผม เขายังมีพิพิธภัณฑ์ มีภาพของประวัติศาสตร์ให้เราได้ดูได้ชมได้ศึกษากันด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางมาที่นี่ เดินทางมายังไง ใช้เวลาเท่าไหร่ และการเดินทางในอุโมงค์จะมีภาพสวยงามแค่ไหน ก็ฝากทุกคนไปรอติดตามในช่อง YouTube ของ The Kecha Trips นะครับผม สำหรับทริปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ